ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาท์เรื่องของงานถักห่างหายจากการเมาท์มอยนะคะ ไปนานพอสมควรนะคะ ก็ เป็นปีได้เนาะก็ประมาณปีที่แล้วที่เคยเล่าให้ฟังมันไปก็คือขวัญมีอาการ พังผืดเกาะเส้นเอ็นนะคะ วิธีการก็คือไปหาหมอกินยาแก้อักเสบแล้วก็กินวิตามินซี B ไม่ใช่ซีวิตามิน B รวมนะคะ ก็ใช้เวลาเกือบครึ่งปีได้นะคะ ก็คือเวลากำแล้วเราเคาะเงี้ยแล้วมันไม่มีแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะแสดงว่าไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้ามีแป๊บเมื่อไหร่พึงระวังไว้เลยค่ะ เส้นเอ็นเราอาจจะอักเสบหรือไม่ก็คือมีอาการ เมื่อกี้บอกเลยนะพังผืดอ่ะพังผืดคือการที่เราเกร็งข้อมือนานๆนะคะ ก็เคยทำคลิปไปแล้วในการยืดเหยียดแขนนะคะลำตัวเวลาที่เรานั่งนานๆทีนี้คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาบริหารนิ้วมือเราบ้างนะคะ ก็วิธีการก็ไม่ยากค่ะ อันนี้คือวิธีการส่วนตัวของขวัญนะ คือช่วงนี้กลับมาถักงานรัวๆอีกแล้วนะคะ พอถักได้สักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดการชาที่ปลายมือ พอเรารู้สึกชารู้สึกเกร็งปุ๊บเราต้องหยุดงานเลยนะคะ อย่าฝืนต่อ เพราะว่าถ้าฝืนต่อโอกาสที่เราจะกลายเป็นนิ้วล็อกเนี่ยมีสูง แล้วถ้านิ้วล็อกแล้วเนี่ยนี่คือปัญหาวิธีการคือกินยา ถ้ากินยาแล้วไม่หายก็คือผ่าตัดนะคะลอกพังผืดออก แล้วถ้าเป็นแล้วกลับมาเป็นซ้ำได้เรื่อยๆค่ะวิธีการของขวัญเวลาที่เกิดเวลาถักงานแล้วมันชา 1 2 3 ปล่อย 1 2 3 2 1 2 3 3 อยู่อย่างเงี้ยนะคะ สักระยะหนึ่ง หรือไม่ก็คือจะใช้วิธีการโยคะนิ้วมือ ซึ่งก็ได้ผลนะคะ มาพอสมควรก็คือการแล้วก็ จับจีบที่ปลายนิ้ว แล้วก็เหยียดนิ้วออกให้ตึง ให้รู้สึกตึง นับ1ถึง10แล้วปล่อย นะคะต่อมาท่าที่2พับนิ้วชี้ลงกดลงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ปล่อยนะคะท่าที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปล่อย อันนี้คือนับให้เร็วนะ ให้รู้ว่านับ10นะคะ แต่จริงๆอาจจะนับช้ากว่านี้ก็ได้นะคะ ต่อไปท่าที่4นะคะ นิ้วก้อยกับนิ้วนางกดที่นิ้วโป้ง นะคะ ดึงตึงเหยียดปลายนิ้วชิดกันนะคะ เราจะรู้สึกตึงข้อมือมากเลยน้องหนูเข้ามายุ่งแล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติของเขาเวลาที่เรานั่งนะโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็คือการประสานนิ้วมือกันแล้วดันมือออก 10 แล้วก็ปล่อย ให้เขาไขว้กันอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งมาชนกัน นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยนะคะ แล้วก็สลัดมือบ้างในบางครั้งนะคะ อันนี้คือสไตล์ของขวัญ แต่ถ้าเกิดคนอื่นมีวิธีอื่นที่มันนอกเหนือจากนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวขวัญหยิบให้ดูเผอิญว่าลูกค้าขวัญเขาเห็นว่าขวัญทำงานเยอะ ก็เลยให้ตัวนี้มานะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ มันก็เอาไปแช่ช่องฟรีซใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาใส่มันถุงมือเราเนี่ยแหละจ้านะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง ก็โอเคนะ ก็จะมีความเหนียวเหนียวหนืดๆสำหรับ เพราะว่าอันนี้เขาเป็นส่วนผสมของว่านหางจระเข้ก็ช่วยได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายคนอาจจะไม่ได้ทำมั้ง แต่เราลองขอบคุณร่างกายเราดูไหมคะ ขอบคุณที่สร้างผลงานดีๆให้กับเรา ขอบคุณที่สร้างเงินให้กับเรานะคะ ก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ใครจะทำตามหรือไม่ทำตามยังไงก็ไม่ว่ากันเนอะความชอบส่วนก็มาแนะนำให้ดูสำหรับการยืดเหยียดนิ้วมือนะคะ น้องหนูของเราคนนี้ เย้ วันนี้ก็ไปกันก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ แล้วก็เปิดกระดิ่งเอาไว้ด้วย ตรงนี้อย่าลืมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราไปกันก่อนค่ะ